ท่านผู้ชมครับวันนี้วิทยามุตตามระกับผมเจิมศักดิ์ปิ่นทอง พร้อมแล้วครับที่จะมาร่วมกันถอนพิษในรายการ
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
ใกล้วันที่ ยี่สิบห้า คุณเป็นห่วงอะไรบ้างไหม
มันมีหลายคดีมากแต่คดีที่คนจับตามองจริงๆก็คือคดีที่เกี่ยวข้องกับการจำนำข้าว
ทำไมอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่หนึ่งเป็นประเด็นที่มีความมีการพูดถึงกันอย่างกว้างขวางเรื่องทั้งเรื่องของความเสียหายในรูปตัวเงิน แต่ว่าในมุมหนึ่งที่ผมว่าเราน่าจะได้มาพูดกันเพราะคนไม่ค่อยได้มองถึงก็คือ นอกจากความเสียหายด้านตัวเงินแล้วเนี่ยมันมีความเสียหายในเชิงเศรษฐศาสตร์ หรือพูดถึงเรื่องความเสียหายเรื่องของโอกาสเรื่องต่างๆเนี่ยอีกเยอะแยะที่คนยังนึกไปไม่ถึง
หมายความว่าปัจจุบันนี้คนพูดกันว่าเสียหาย ห้าแสนกว่าล้านมั่ง แปดแสนล้านมั่ง แต่จริงๆแล้วเนี่ยประเทศเสียหายมากกว่านั้นที่ไม่เป็นตัวเงิน
มันมี มันมีต้นทุนค่าเสียโอกาส มันมีเรื่องหลายเรื่องที่เราจะต้องหยุดยั้งไปในขณะที่มีโครงการนี้อยู่เนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยอาจารย์เป็นอาจารย์สอนเศรษฐศาสตร์อาจารย์ก็ต้องสอนให้ครอบคลุมเรื่องเหล่านี้ด้วยถูกไหมครับ
แล้วคุณมั่นใจได้ไงว่าวันที่ ยี่สิบห้า นี้เนี่ยเขาจะมีการพิพากษาคดีนี้
เขานัดกันเรียบร้อยแล้วนี่อาจารย์สองคดีเลย
อ่ะไม่รู้สิเราอาจจะต้องมาถอนพิษเรื่องนี้กันด้วย
ครับ
ถ้างั้นเราไปถอนพิษตอนแรกกันเลย
ครับ